แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Honda Wave Xtreme 2025 ความยาวประมาณ 400 คำในภาษาไทยครอบคลุมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาเหมาะสำหรับใช้พูดในช่อง YouTube รีวิวรถยนต์โดยไม่มีหัวข้อย่อย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Honda Wave Xtreme 2025 รถรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างเต็มรูปแบบของ Honda กับดีไซน์ที่ทันสมัยดุดันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่น่าสนใจ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวรถถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและโฉบเฉี่ยว เส้นสายตัวถังถูกปั้นให้ดูมีมิติและไดนามิก ล้ออัลลอยลายใหม่เพิ่มความเท่ให้ตัวรถ ในบางรุ่นย่อยจะมีการตกแต่งด้วยสีดำเงา เพิ่มความดุดันแบบจัดเต็ม เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความทันสมัยและความใส่ใจในรายละเอียด แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch ให้สัมผัสที่ดี หน้าจอกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ Infotainment ตอบสนองรวดเร็ว ควบคุมง่ายพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พื้นที่โดยสารกว้างขวางกว่ารุ่นก่อน โดยเฉพาะเบาะหลังที่นั่งสบายขึ้น และมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในด้านสมรรถนะ Honda Wave Xtreme มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 190 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้น แม้จะไม่ใช่รถสายแรงแต่ขับขี่ในเมืองหรือทางไกลก็ให้ความรู้สึกมั่นใจและคล่องตัว อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดในระดับหนึ่ง และยังมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกอีกด้วย สำหรับราคา Honda Wave Xtreme 2025 ในไทยเริ่มต้นประมาณ 899,000 บาท และอาจสูงถึง 1,150,000 บาทในรุ่นท็อป เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก หากใครกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและสไตล์ในราคาที่เอื้อมถึง Honda Wave Xtreme 2025 อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้ ถ้าคุณต้องการสไตล์การพูดแบบเป็นกันเอง สนุกสนุกหรือจริงจังกว่านี้ก็แจ้งได้เลยครับ